ค่ะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ Ep สอง นะคะ เรายังอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ตลาดกลางปลาราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะคะ ต้นไม้ที่ซอยแปด ซอยเจ็ดกับซอยแปดนะคะสำหรับ Ep สอง นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ Ep สอง นะคะ เรายังอยู่ที่นี่นะ ตลาดกลางปลาฟิชวิลเลจนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ซอยเจ็ดกับซอยแปดนะคะ ว่าจะมีบอนโบราณสวยๆหรือเปล่านะคะ มีไม้อะไรให้ชมบ้างนะคะ ก็จะมีกุมภกัน สาวสันกำแพงเหรอคะ สาวสันกำแพง อันนี้ เขาบอกสาวสันกำแพงนะคะ ก็จะมีมัคควาน มัคควานพระนารายณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย ลูกไม้ เขาบอกเป็นลูกไม้นะคะ ราคาห้าร้อยบาท เป็นลูกค้า เป็นลูกไม้ราคาห้าร้อยบาท แล้วก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นะคะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ อ๋อ
ก็มีค่ะข้างหน้าค่ะ เป็นลูกไม้ทั้งหมด
อ๋อ
นี่จะเป็นไม้มีชื่อค่ะ
ค่ะ ก็ราคา โอ้มันหลายตัวเนาะ ก็ อาจจะดูไม่ ไม่ทั่วถึง อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นชายชนราคาลุ้นป้ายค่ะ ตัวอย่างแบบต้นเนี้ยค่ะเขามาชุดเดียวกันเขาเคยไม่ป้ายแต่ตอนหลังเขากลับใจมาป้ายแล้ว
อ๋อ กระถางเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย พัน
สองสองต้นหน้าค่ะต้นละแปดร้อยสามต้นหลังต้นละพันค่ะ
สองต้นหน้าต้นละแปดร้อย สามต้นหลังนี้ ราคา
ต้นละหนึ่งพัน
ต้นละหนึ่งพันนะคะ อ๋อโอเค
มีโอกาสห้าสิบห้าสิบค่ะ
ค่ะ แม่ค้าบอกมีโอกาสนะคะ แล้วก็จะเป็นเนี่ยไซส์ baby เยอะเลยราคานะคะ ตั้งแต่สองร้อยถึง แปดร้อยห้าสิบเลยนะคะ เยอะมาก
สวัสดีค่ะสนใจต้นไหนถามได้นะคะ ประกายดาวต้นข้างบนหมื่นห้าค่ะ ต้นเล็กห้าพันเก้าค่ะ
เพชรจลัดแสงนะคะ เขาบอกเพชรจลัดแสง ขออนุญาตนะคะ อันนี้ไก่สมพงษ์เท่าไหร่เหรอคะ อ๋อ หมายถึงว่าต้นแม่ไม่ขาย
ขายทั้งลูกอย่างเงี้ย
อ๋อ จะขายลูกๆแบบนี้ ต้นเท่าไหร่คะลูกๆ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อืม ห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็จะมีลูกไม้ ลูกไม้นี้ก็สวยนะคะ จะมีลูกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเจอตระกูลไก่เป็นไก่อมรินทร์นะคะ ไก่สุดสงวนเนาะ ไก่ราชาวดีนะคะ วันนี้จะเป็นตระกูลไก่ ก็จะมีดอนเจดีนะคะ มีองคุลิมานไซส์เล็ก องคุลิมานไซส์เล็กอย่างนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
แปดร้อยครับ แปดร้อยครับผม
แปดร้อยบาทนะคะ องคุลิมาน อืม มีสองกระถางนะคะ องคุลิมานราคาแปดร้อย ถ้าอย่างนี้เขาเรียกเพิ่มทรัพย์เหรอคะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ อย่างเพิ่ม
ต้นลูกขายสามร้อยครับ
ต้นลูกขายสามร้อยนะคะ สามร้อยก็นี่นะคะ ราคาสามร้อยบาท ขอบคุณนะคะ เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับตัวครับลูกไม้
กระถางเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
อันนี้หกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบ ก็โตแล้วเนาะ
ครับ
อย่างนี้ล่ะคะ เหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดทั้งทั้งหมดเลยครับ
เหมือนกันหมดเลย หกร้อยห้าสิบ นะคะ
ต้นเล็กสี่ร้อยห้าสิบครับต้นลูกไม้ต้นเล็กสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ต้นเล็กอย่างนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ก็โตแล้ว ตรีชฎาเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไม้มีชื่อนะคะเนาะตี
ครับไม้มีชื่อก็มีผสมอยู่
ตรีชฎา แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้แม่กองครับ
ธิดาแม่กองเท่าไหร่คะ
แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบ อืม อันนี้พญามน
พญามน
พญามนสองใบเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยห้าสิบครับ
เก้าร้อยห้าสิบ อ๋อ อันนี้คือ size baby นะคะ ก็คือเป็น size baby แล้วก็อย่างนี้จะเป็น
พวกนี้พวกลูกไม้เหมือนกันครับ
เป็นลูกไม้เหมือนกัน
ต้นใหญ่นี่เจ็ดร้อยห้าสิบทั้งหมดเลย
อันนี้ ค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้ก็จะเหมือนธิดาแม่กองเลยเนาะ
ใช่ครับ คล้ายๆ
คล้ายๆ
พวกนี้คล้ายๆพวกของพวกนี้คล้ายๆใช่ครับคล้ายๆ
ค่ะ พญาขอมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่ลูกไม้นี่ลูกไม้
อ๋อ ค่ะ โอเค แล้ว อุ้ย มีเสน่ห์จันทร์ขาวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้หมื่นสามร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งหมื่น
มีเจ็ดต้นครับ
หนึ่งหมื่น
อ่าสามพัน
สามพัน
ห้าร้อยอ่า
ค่ะ ห้าร้อยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะคะ โอ้ กอใหญ่มากนะคะ
มีเจ็ดต้น
ค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ แล้วก็จะมี
มีจันเงิน
จันเงิน อ้อ เพิ่งเคยเห็นนะคะ
จันเงินครับ
จันเงิน
อ่าแปดต้นละแปดพันห้าครับ
อันนี้
อ่า
ค่ะ แปดพันห้าร้อย บาท วันนี้เราเจอเสน่ห์จันเงินนะคะ ที่ตลาดราชบุรีเนาะ เพราะว่ายังไม่เจอค่ะ เจอแต่จันนาค จันดำนะคะเราเจอแต่วันนี้เราเจอมีที่นี่นะคะ
ครับ เป็นจันเงินครับ
จันเงินสามกระถางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้โกเมนนะคะ ไซส์เล็กก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาท อ๋อ อันนี้คือร้านเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ จำหนูได้ไหมคะ
จำได้ผมจำได้ผมจะกลับไปดู
จำได้ใช่ไหม
YouTube ที่ถ่ายแต่เขาเขาที่แล้วเลย
อ๋อเหรอคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> มีคนโทรมาด้วยครับ
อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
มีคนโทรมาซื้อด้วยครับ
มีผีเสื้อสมุทรนะคะ
เขาบอกเขาดูจากรายการนี้มานี่แหละเขาก็โทรมาโทรมาซื้อเรา
อ๋อค่ะ อันนี้ก็สวยมากเลย เพชรพันล้านกระถางนี้ ฟอร์มกัดสีแล้วนะคะ อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
อันนี้แหละครับ
กระถางนี้
อ่า สามพันเก้าร้อย
สามพันเก้าร้อยนะคะ จะมีรวยล้นฟ้าเนาะ สองพันห้า อันนี้เป็นดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นกระถางละสี่ร้อยนะคะ
มีเยอะเลยครับเพราะแยกมาจากฟอใหญ่มา
อ๋อ มัน มันจะเป็นใบยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม ขอโทษนะคะ ดาบฟ้าฟื้น อืม กระถางละสี่ร้อยนะคะ แล้วก็จะมีกระถางเล็กสามร้อยบาทนะคะ มีหลายอย่างเลยนะ มีสีปราดสีผาด กระถางนี้สวยนะคะ สีปาด ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ มีสามใบ มีสามใบนะคะ สามพัน บาท นางใหม่ก็ราคาดีลงมาแล้วเนาะ หนึ่งพัน บาท ราคาลงมานิดนึง
ใช่ครับตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้วครับ
ค่ะ อืม เอ่อ เราเจอ Pink Princess นะคะ กระถางละ หนึ่งพันสองร้อยบาทเนาะ นี่ แล้วก็จะมี เอ่อ ใบเลื่อยทองนะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท มีพริกไทยด่างด้วย สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ
แต่มันออกเป็นขาวแต่พอมันกัดสีมันจะเป็น เม็ดแดงกับชมพู
วันนี้เรามานะคะ เราจะเจอลูกไม้เยอะมากนะคะ
เป็นเม็ดแดงกับชมพู
อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้เหมือนกัน กระถางละเท่าไหร่คะ ลูกไม้
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ กระถางเบ้อเริ่มเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ แต่เป็นลูกไม้นะคะ
ครับผม เป็นลูกไม้ผสมใหม่
อันนี้คือ
ฟาโลครับ
ฟาโลนะคะ ฟาโลแต่ยังไม่ชัดเจนเนาะ
ยังยังยัง
ยัง
อันนี้ไหล
อันนี้ อันนี้อ๋อไหลค่ะ
เป็นไฟไหล
อ๋อ แล้วอย่างกระถางนี้เท่าไหร่คะ
ผมเปิดไว้เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้าร้อย นะคะ แต่อันนี้เขาหน้าเขายังไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวให้ชม อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ก็มีสามใบนะคะ
ฟอร์มฟอร์มเอาไปตั้งแม่ได้เพราะน่า
อืม อันนี้เป็นลูกไม้กระถางเล็ก
ลูกไม้ครับลูกไม้ลูกไม้ผสมใหม่หมดเลย
ค่ะ แล้วกระถางเล็กๆอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
อย่างนี้สามร้อยห้าสิบครับจะเป็นอ่า
สามร้อยห้าสิบ
อ่าแม่แม่ เศรษฐีสุพรรณ
อ๋อค่ะ
ประมาณไม้มีชื่อ
ค่ะ เราเจอนพเก้านะคะนพเก้า
ครับนพเก้า
กระถางนี้เท่าไหร่คะนพเก้า
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าร้อยใบนี้เขาจะมีความป้ายนะคะ นี่ ก็คือจะป้ายสองใบ
ใช่ครับ
ใบใบแรกก็เหมือนจะป้ายนิดนึงนะคะ
ครับ ใช่อันนี้ป้ายสามสี
ก็สองใบ ค่ะ อืม อุ้ยมีหลายกระถางเลยนี่คะ
ครับ อันนั้นเจ็ดพันห้า
อันนี้เจ็ดพันห้านะคะ ก็คือเขาป้ายทุกทุกกระถางอะค่ะ นี่นะคะ อืม มีเยอะเลย แล้วก็เขียวเขียวอย่างนี้ก็เป็นลูกไม้เหรอคะอืม
ลูกไม้ครับลูกไม้
ลูกไม้หมดเลย
อย่างนี้ก็ลูกไม้
ค่ะ อ๋อ ลูกไม้สวย อันนั้น อันนั้นลูกไม้หรือเปล่าคะ
ครับลูกไม้
แต่สวยเนาะ
อันนี้ผสมมิ่งกับมามหาเทพแล้วก็ไม้ด่าง
อ๋อค่ะ ก็เป็นลูกไม้นะคะ
ครับ เป็นลูกไม้
แล้วชายชนราคาเป็นไงบ้างคะชายชน
ราคาอันนี้สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย
ครับอันนี้สามพัน
อ๋อกระถางนั้นสามพันค่ะ อืม ราคายังได้อยู่ค่ะ
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
ขอบคุณนะคะ
ครับผม เออว่าเปิดเป็นร้าน
เราก็จะมีค่ะเราเจอลูกไม้เยอะเลย ส่วนใหญ่จะมีลูกไม้นะคะ เยอะเลย
คือถ้าชื่ออะจำชื่อไม่ได้แล้วอะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ นี่ไก่สุดสงวนนะคะ นี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาท แล้วเราเจอเอ่อพรหมพิมานนะคะ ราคา สี่พันแปดร้อย บาทเนาะ โอ้ยมีเจอเมืองเกาะเกร็ดด้วยนะคะ เมืองเกาะเกร็ด เอ่อมีสามใบอย่างนี้ สองหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็สามใบใหญ่ อันนี้ป้ายแล้วก็ด่าง สองหมื่นแปดพัน นะคะ อันนี้ราคา สองหมื่นสามพัน แล้วก็จะเจอชายชนนะคะ ชายชนราคาเอ่อไม่แรงนะคะ สองพันสองร้อย แล้วก็ป้าย มี หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็กระถางนี้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้ราคา ราคาไม่แรงนะคะ ชายชนป้ายหมดเลยนะคะ มีศิลาหุ้มทองนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาท เทพอัปสรานะคะ ห้าพันห้าร้อย อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะคะ ก็ราคา แปดร้อย บาท อืม บอลร้านนี้ก็สวยนะคะ มีไก่ตัวงามราคา ห้าร้อย บาทนะคะ สี่ร้อยนะคะ ก็มี สหัสเดชะนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไก่ตัวงามนะคะ แล้วก็จะมีปาเต๊ะ ปาเต๊ะกระถางนี้หกร้อยนะคะ กล้วยค่ะ กล้วย กล้วย เป็นสหัสเดชะนะคะ อ่า ไซส์เล็ก baby นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อืม ค่ะ อืม ไก่ราชาวดีนะคะ แล้วก็มีมัคควานสวย สวยเหมือนกันนะคะ มัคควาน โอ้เพชรน้ำหนึ่งนะคะ กระถางนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ อยากให้ชม โอ้โหเขาเอามาโชว์นะคะ เพชรน้ำหนึ่ง คนขายบอกกระถางนี้นะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้กระถางใหญ่มากนะคะ เราเดินไปนะคะ ก็ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ จะมีไซส์ baby เยอะเลยนะคะ บอนสีจะออกมามีไซส์ baby ร้านนี้ชายชนเยอะมาก ไซส์ baby นะคะ เดี๋ยวแอบส่องราคาให้ ราคาพันกว่าบาทนะคะ พันแปดพันเก้านะคะ
สอบถามได้ค่ะ
ค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวกระถางนี้เท่าไหร่คะ
พันห้าค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ อืม กระถางเล็ก หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นมอนสเตอร่า
มอนเตล่า มอนสเตล่า
มอนสเตอร่าไทยคอนอะค่ะ
ค่ะ
ไม้เพาะเมล็ดอะค่ะ
อ๋อ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ สำหรับมือใหม่นะคะ ซื้ออย่างเงี้ยไปเลี้ยง อ๋อ อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นด่าง
ใช่ค่ะ
กระถางละสามร้อยบาทค่ะ
อันนี้จะเป็นหูช้างค่ะหูช้างลุ้นนะคะพี่
หูช้างนี่ใช่ไหมคะ กระถางนี้เท่าไหร่คะ
อยู่ที่สองพันค่ะ
สองพันบาทเนาะ โอ้ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ ราคาอยู่ที่สองพัน ไว้วาลาเท่าไหร่คะ
อยู่ที่หกพันห้าค่ะ
หกพันห้าร้อยบาทนะคะ นี่มีหลายกระถางอยู่เหมือนกัน ออดิบด่างเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวขอขอชมหน่อยนะคะ ออดิบด่างนะคะ เมื่อกี้เราเจออยู่ที่ปทุมธานีนะคะ เราเจออยู่หนึ่งต้น อันนี้ต้นเล็กนะคะ ไซส์เล็กนะคะ เราเจออยู่ที่ราชบุรีนะคะ ราคา สองพัน บาทเนาะ อันนี้ สองพัน บาท เอ่อ ออดิบด่างนะคะ นี่ ออดิบที่กินได้เนาะ แล้วก็ด่าง อันนี้ความด่างของเขานะคะ จะให้ดู เหมือนเขาจะด่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีขอบใบนะคะ ที่เป็นด่าง กระถางนี้ สามพัน นะคะ โอ้ ราคาดีมากเลย อันนี้มาร้านนี้ต่อก็จะเป็นบอนสวยๆนะคะ บอนสวยๆเดี๋ยวเราเจอนะคะ บอนร้านนี้นะคะ เสน่ห์จันแดง มีจันแดงค่ะ แล้วก็มีจันขาวนะคะ ก็ร้านนี้มีบอนนะคะ
เอามาปลูกคู่กับไอเนี้ย ใบมันก็จะแบบอันนึงขาวอันนึงแดง
อันนี้เป็นอโกดิมานะคะ ชื่ออะไรนะคะอันเนี้ย
หลักทรัพย์ครับ
หลักทรัพย์นะคะ โอ้โห กระถางใหญ่มากเลย อยากบอกนะคะ อย่างนี้เอามาโชว์หรือมาขายคะเนี่ย
ก็ขายด้วยครับ
ค่ะ อย่างนี้ขายกระถางเท่าไหร่คะ
กระถางอะไรพวก
ห้าพันห้าร้อยนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ กระถางใหญ่มากเลย สวยมากค่ะ
ส่วนนี้ก็ใช่อันนี้
เล็กของเขาใช่ไหมคะ อืม แปดสิบบาทนะคะ หลักทรัพย์ แต่นี้เราเจอต้นใหญ่สวยมากเลยค่ะ เลี้ยงยังไงเนี่ย สวยขนาดนี้ <laughs> ที่นี่เราเจอเสน่ห์จันดำเยอะมากนะคะ ตรงนี้เป็นเสน่ห์จันดำเยอะมาก กระถางละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จันดำนะคะ จันดำทั้งนั้นเลย เราเจอเสน่ห์จันขาวนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันขาว กระถางเล็กนะคะ จันขาวกระถางเล็กอย่างนี้เท่าไหร่คะ แปดร้อยบาทนะคะ อันนี้จันขาวกระถางเล็กนะคะ นี่ ราคาอยู่ที่กระถางละแปดร้อยบาทนะคะ โอ้ยที่นี่เจอเสน่ห์จันทร์ขาวเยอะมากเลยนะคะ ก็มีหลายกระถางเลยนะคะ มีทั้งจันทร์ขาว จันนาคนะคะ จันดำนะคะ จันดำนะคะ มีหลายกระถางมาก จันเขียวก็มีนะคะ เราเจอต้นนี้สวยมากเลยนะคะ แม่ค้าคะ อันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
หนูน้อย อันนี้ชื่ออะไรลูกน้อย
มีชื่อไหมครับ ที่ติดไว้อะครับ
ไม่เห็นชื่อเลย
เมื่อกี้เขาบอกอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เอื้องหมายนาด่างนะคะ อ๋อ โอเค กระถางนี้สวยมากเลยนะคะ เราไม่รู้ชื่อนะคะ <laughs> อันนี้ต้นเล็กนะคะ เป็นไม้ที่สวยนะคะ อ๋อ อันนี้ก็ขายเหมือนกันมี อันนี้ก็เหมือนกันแล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ อ๋อ โอเคค่ะ พระพันวษา อันนี้ อ่า บอกเป็นพัน พระพันวษานะคะ พระพันวษาเนาะ กระถางนี้ ใหญ่มากเลยนะคะ เขามี เอ่อ พระพันวษาไซส์เล็กนะคะ ใส่กระปุกอย่างนี้นะคะ เขาขายกระปุกละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไซส์เล็กอย่างนี้นะ มีขุนไกร มีพรหมพิมานนะคะ มีเพชรเจ็ดสีนะ เป็นไซส์เล็กๆ baby อย่างนี้นะคะ มีขาย เจ้าปอแก้ว อ๋อ ใส่ถุงไว้อย่างนี้เลยนะคะ ใส่ตะกร้าราคา สองหมื่นห้าพัน แล้วก็จะมีขุมทอง สามพัน บาทนะคะ ศิลาสีบาท อาจจะไม่ได้ชมนะคะ เดี๋ยวขอแอบส่องนิดนึง มองไม่เห็น อ๋อ ตลาดก็นี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชุบชุบ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ กระถางนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็จันทร์ประกายดาว กระถางนี้ สองหมื่นสองพัน นะคะ อันนี้ไซส์ baby เต็มเลยนะคะ อ่า ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเจอมันสำปะหลังด่างนะคะ ใครรู้จักบ้างนะคะ อันนี้เป็นมันสำปะหลังด่างนะคะ กระถางละ สามร้อย บาทนะคะ ท่านผู้ชม อยากบอกว่าที่ราชบุรีนะคะ นี่มีที่ราชบุรี คือ มันสำปะหลังด่างนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ เดินยาวๆเลยนะคะ เราเห็นร้านนี้ก็จะมี บอนอยู่ สี่ล้อ จะมีฮองเฮาไซส์เล็กนะคะ ไซส์ baby นะร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ มีองคุลิมานนะคะ เก้าร้อยห้าสิบเป็นไซส์เล็กนะคะ องคุลิมานนะคะ ก็จะมีบอน กระดาษนะคะ อันนี้เป็นสหัสเดชะนะคะ แล้วก็จะมีชายชนอย่างนั้นขาย ห้าพัน นะคะ กระถางนี้ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่กระถางนี้ สี่พัน นะ ฟอร์ม สี่พัน สวยมากเลย มีหูช้าง มีแดงอินโดด้วยนะคะ แดงอินโด อันนี้เป็นฟาโลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะฟาโลค่ะ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะได้
<laughs> เอาไม่เป็นไรหยิบออกค่ะ อันนี้เป็นฟาโลนะคะ หน้ากากฟาโลนะคะ อย่างเงี้ยกระถางนี้เท่าไหร่เหรอคะ
สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นบาทนะคะ
นี่ไวเท่าไหร่ ใช่ไวไหม
อันนี้ ใช่ค่ะหนูไว้ระวังหมื่นอันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้เก้าพัน
นี่นะคะ มีอยู่สี่ใบนะคะ เราเจอที่ตลาดราชบุรีนะคะ นี่ อันนี้เป็นเอื้องหมายนานะคะ ที่เราเจอ ต้นเมื่อกี้นะคะ เอื้องหมายนาต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ สวยเหมือนกัน บอนนะคะ อันนี้เป็นบอน ร้านนี้มีบอนให้ชมกันนะคะ อืม อันนี้ก็กระถางละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีกวนอูนะคะ มีพญาพันวังนะคะ พญาพันวังไซส์เล็กนะคะ มี อันนี้ก็พญาพันวังเหมือนกันนะคะ สวย ติดป้ายไว้ อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ กระดาษลายไทย อันนี้นะคะ กระหนกลายไทยนะคะ อันนี้คือกระหนกลายไทยนะคะ กระหนกลายไทยเท่าไหร่เหรอคะ
หกพันห้า
หกพันห้า หกพันห้าร้อยบาทนะคะ กระหนกลายไทย อืม มีนางไหมเต็มเลยนะคะ
ก่อนได้นะครับ
ค่ะ พระลักษณ์นะคะ อันนี้มาใน อันนี้พระลักษณ์นะคะ พระลักษณ์เท่าไหร่คะ
อันนี้สองพันค่ะ
สองพันบาทนะคะพระลักษณ์
อันนี้ก็ใช่นะ
อันนี้ก็ใช่พระลักษณ์
อันนี้หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทนะคะ อืม มีไซส์เล็ก แต่อันนี้ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
อันนี้สองพันแปด
สองพันแปดค่ะ อ้าว ทำไมอันนี้ถูกกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้มันมันเป็น มันในนี่แล้วอะค่ะสี่ใบแล้ว
อ๋อ สี่ใบ อันนี้กระถางนี้ สองพันนะคะ อันนี้ สองพันแปดนะคะ อืม ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ พระราม พระรามสองพันนะคะ อันนี้เป็นพระรามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นง้าวกวนอูนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะถ้าเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กอย่างนี้เนาะ ไซส์เล็กอย่างนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ง้าวกวนอูอย่างกระถางรุ่นนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ได้ กระถางละหกร้อยค่ะส่วนฝั่งนี้แปดร้อย
กระถางละหกร้อย อ๋อ
ส่วนฝั่งนี้ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบมันก็จะเป็นกอเนอะค่ะกดอู
ไอ้ที่ฟอร์มกออย่างนั้นขายไหมคะ
ขายค่ะต้นกอนั้นขายห้าพันห้าค่ะ
ห้าพันห้าร้อยนะคะ ฟอร์มกอ อืม ก็มี มีเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ลองมาดูได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ฮองเฮาค่ะ
อ๋อ ฮองเฮา เท่าไหร่คะ
ฮองเฮาตัวนี้แปดร้อยแต่ถ้าว่าเป็นลูกเล็กมันจะสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ฮองเฮานะคะ แปดร้อยบาท แล้วเขาก็จะมีไซส์เล็กนะคะ เบบีสองร้อยห้าสิบค่ะ ไก่สุดสงวนราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาน่ารักมากเลย ราคามือใหม่นะคะเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นตัวงามไหมคะ
ใช่ค่ะตัวงาม
ถ้าเป็นไก่ตัวงามอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอ้ เราเจอไม้สวยๆก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ไก่สุด ไก่สุดสงวนนะคะ เต็มเลยนะคะ ตระกูลไก่อ๋อ ไก่สุดสงวนกัดสีสวยมากเลยนะคะ นี่อยากให้ชมนะคะ กระถางนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ แต่ว่ามีไซส์ลูกขายนะคะ สามร้อยห้าสิบ นะคะอืม ไม้เต็มเลยเหมือนกันนะคะนี่ มีเยอะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็น ล็อกที่เจ็ดที่แปดนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้คนก็คึกคักอยู่เหมือนกัน ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่ต้นไม้ที่ตลาดนะคะบอนสีนะคะ มีต้นไซส์เล็กไซส์ baby ออกมาเยอะมากนะคะ ก็ในราคาที่หลักร้อยนะคะ นักสะสมนะคะ ก็สามารถซื้อไปสะสมได้หรือว่าซื้อไปเลี้ยงดูแลได้ในราคาหลักร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้เราก็เช็คราคา เสน่ห์จันทร์นะคะ ก็จะมี เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์แดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเช็คราคาให้พร้อมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตามช่องพรรณภาขาเลาะให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ